คุณโสแมวจรที่ไหนก็ไม่รู้ คือมันเป็นรสวัสดิ์ ยานมึงนี่ก็ทำให้ทุกอย่างเนาะเพื่อเงิน
สวัสดีค่ะนิวมารีนะคะตอนนี้มันจะเป็นกระบวนการแฉเริ่มแบบว่าพี่ลุงโรจน์สวัสดีจ้าลุงโรจน์นะคะ มันจะเป็นกระบวนการแฉแล้วตอนนี้ กระบวนการแฉกระบวนการประจานกระบวนการ รวบรวมคนที่แบบว่า ตอนนี้เห็นจะไปดึงพี่อีกคนนึงมานะอย่าไปเล่นเกมกับเขาเด้อพี่เด้อ อย่าไปเล่นเกมกับเขาเด้อ จะเอาทุกคนที่แบบว่า เอ่อเคยอยู่กับสาวิตรีแล้วก็พอถอยออกไปแล้วก็จะไปดึงเขามาไปดึงว่าคนไหนที่ถอยออกจากสาวิตรีหรือคนไหนที่มีเรื่องมีราวกัน แล้วทีนี้มันจะเป็นการที่แบบว่ามึงต้องออกมาแฉดำแจ๊ะนะมึงต้องออกมาแฉดำแจ๊ะนะ กลับกลายเป็นจะเป็นการแฉกันแล้วทุกคนตอนนี้ตอนนี้จะไปรวมตัวกันแล้วไปรวมพดุงพดุงการแฉกันละ นะ อืม <coughs> ทำไปแล้วได้ประโยชน์อะไรอะพวกคุณก็หากินหาเงินพวกคุณก็อยู่ในโลกออนไลน์เหมือนกันพี่พิกุลทองสวัสดีค่ะคือต้องการไปทำร้ายกันทำไมต้องการไปทำลายคนทำไมอะคือต้องคือเจตนาและจุดประสงค์คืออะไร ถามก่อนว่าเจตนาและจุดประสงค์คืออะไรเหรอ เออเจตประสงค์จุดจุดจุดประสงค์และเจตนาคืออะไรก่อน พี่พิกุลทองนะคะสวัสดีนะจ๊ะ ต้องออกมานั่งแชร์ต้องออกมาถล่มต้องออกมาทำลายกันมันต้องเพื่ออะไร สาวิตรีมันก็ไม่ไลฟ์สดแล้วนะ <coughs> ขายของก็ไม่ได้ไลฟ์ขายของแล้ว ไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์สดแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้สาวิตรียอมพวกคุณแล้วค่ะยอมพวกคุณแล้วค่ะ สู้ความเหี้ยสู้ความระยำสู้ความชั่ว ของพวกคุณไม่ไหวหรอกค่ะจริงๆความชั่วความเลวความระยำของพวกคุณมันแรงเกินไปเขาสู้ไม่ไหวแล้วล่ะ กูเห็นแล้วเหนื่อยใจแทนว่ะกูเห็นแล้วเหนื่อยใจแทน จริงๆนะ คือมันก็แค่ลูกผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะคือลูกผู้หญิงตัวคนเดียวหาหาหาเงินเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันตัวพวกมึงก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงเมียเหมือนกันทำไมไม่ปล่อยให้ทำมาหากินกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาใช้ชีวิตประจำวันมันอย่าไปละลานอย่าไปเข้าไก่กันแค่นั้นเองอันนี้อะไรอ่ะ เขาสู้ความเหี้ยความเลวความระยำของพวกมึงไม่ได้แล้วล่ะ มึงมีปัญหาพยานนั่งวิจารณ์พยานนั่งวิเคราะห์พยานนั่งโต้ตอบมึงมีปัญหากับพยานมึงโต้ตอบกับพยานให้ได้สิมึงสู้กับพยานให้ได้สิ พี่ซาร่าสวัสดีจ้า เออไปดึงคนนั้นมาคนนี้มาแล้วก็จะไปดึงโอ้ยรอได้เลยนะ อีดำแจ๊จะโดนแฉอีกแล้วเหรอ เออ เอาเถอะเดี๋ยวกูจะเป็นคนนั่งรอความจริงปรากฏว่าอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวกูจะนั่งรอเองอะนะแฉก็แฉได้แค่ครั้งเดียวแหละมีอะไรแฉมาให้หมดมีอะไรเอาออกมาให้หมดคือการแฉกันนะการประจานกันแม่งก็จบแค่ครั้งเดียวมาปั๊บเดี๋ยวมันก็จบเพราะได้รับรู้แล้วรับรู้แล้วไงว่าเขาแฉเรื่องอะไรกันเพราะฉะนั้นน่ะการแฉกันแบบมันปกติพี่จิติมาสวัสดีค่ะคนไหนที่เขาถอยออกห่างสาวิตรีแล้วเขาไปทำอย่างอื่นแล้วอ่ะเขามีชีวิตที่เขาไม่ต้องการที่เข้ามายุ่งวุ่นวายเขาไปทำข่าวข่าวอย่างอื่นเพราะเขาเบื่อเขารำคาญเขาไม่อยากเข้ามาในเรื่องดราม่าต่างๆแต่บางคนก็อยากจะไปดึงเขามาบางคนก็อยากจะเออพี่พัชรีสวัสดีนะคะสวัสดีนะจ๊ะเหนื่อยล้าเบื่อหน่ายละลานไม่จบไม่สิ้นวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมคะยายตาสายตาสายตาตรีสง่านะคะพี่สายตาใช่ไหมคะพี่อืมนะบางคนเขาถอยออกไปน่ะเขาไปทำข่าวที่ดีเขาไปพูดเขาไปวิเคราะห์ในสิ่งที่ดีๆแล้วอะเขาไม่ค่อยเขาไม่อยากเข้ามายุ่งในเรื่องดราม่าเพราะเขาเจอดราม่ามาเยอะแล้วเขาจะก้าวเข้ามาสู่ในวงการดราม่าแบบนี้อย่าเอาอย่าเอาตัวของตัวเองที่มีสง่าตัวเองไปอย่างสง่ามีแต่คนยกย่องมีแต่คนนับถือเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะไปเอาคนนั้นคนนี้มาดึงเล่นน่ะเขาไม่ได้ชั่วเขาไม่ได้เลวเหมือนกับที่บางคนทำกันนะนะนะเขาไม่ได้เลวเขาไม่ได้ชั่วอย่าไปดึงเขามาชั่วอย่าไปดึงเขามาเลวกับพวกคุณคุณจะเลวคุณจะชั่วคุณจะทำระยำตำบอลทำไปเพราะว่ายังไงความจริงมันก็ปรากฏเพราะความกลั่นแกล้งกันความอาฆาตน่ะมันแรงอ่ะแรงอาฆาตน่ะมันแรงพี่หมวยหวัดดีค่ะแรงอาฆาตมันแรงคุณมีแต่แรงอาฆาตคุณมีแต่แรงเกลียดชังอ่ะคุณมีแต่แรงทำลายอ่ะคุณต้องการทำลายอย่างเดียวเลยต้องการทำลายอย่างเดียวเลยน้องนัทสวัสดีจ้าพี่อนุรักษ์สวัสดีจ้าจริงยุกันเก่งใช่คือเขาเขาขายของเขาไม่ได้ขายแล้วคือเขาไม่ได้ไลฟ์สดแล้วเขาไม่ได้ขายของแล้วแล้วมันต้องการอะไรอีกอะคือมึงเปิดโปงมึงแฉเขาแล้วมึงทำลายเขาแล้วโดยที่เขาไม่ได้มาโต้ตอบเขาไม่ได้ออกมาแฉตัวเองไม่ออกมาพูดอะไรแต่ตัวเองอะเป็นคนออกมาแฉเขาทุกวันทุกวันออกมาประจานเขาทุกวันส่งแชทไปให้คนนั้นเล่นส่งแชทไปให้คนนี้เล่นคือความเหี้ยความระยำน่ะเบอร์ไหนมึงจะประชดด้วยการจะไปซื้อสินค้าใครมึงจะมีเงินมากมายขนาดไหนมึงไปซื้อสินค้าสนับสนุนใครมึงก็สนับสนุนไปความชั่วร้ายของมึงอะเวรกรรมมันไปตกคอยดูนะว่าการกระทำของพวกมึงอะมันก็จะโดนเหมือนที่มึงกระทำกับเขามันจะเป็นกงกรรมกงเกวียนทำอะไรไว้กับเขาสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้กับเขาแล้วมึงก็ไปเดินตกบ่อเข้มึงก็ต้องไปโดนมึงก็ต้องโดนกระทำเหมือนที่มึงไปกระทำกับเขาชอบประชดประชันด้วยการเอาเงินไปซื้ออีกฝั่งหนึ่งแล้วให้อีกฝั่งหนึ่งแบบน้อยอกน้อยใจอะไรประมาณเนี้ย ตาย เดี๋ยวนะสงสัยจะมีข่าวดีอีกแล้ว เพราะวันนี้ก็รู้สึกว่าคนก็โดนหมายไปแล้วตอนนี้ การที่มาแฉเขามาประจานเขาอะเขาเงียบๆอะไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำอะไรเขาก็ได้นะ ผมเชียร์ครับเชียร์ให้หมดตัวใช่จ่ายเอาไปเลยค่ะ สนับสนุนไปเลยไม่มีใครไปอิจฉาคุณหรอกเงินของคุณคุณจะไปจ่ายให้ใครคุณจะไปซื้อคุณจะไปประเคนให้ใครอ่ะจะไปเสียเงินห้าหมื่นหรือไปเสียเงินเป็นล้านอ่ะก็เตรียมเงินไว้เงินของคุณไม่มีใครไปเดือดร้อนอะไรด้วย มีแต่คนเชียร์กูเชียร์กูเชียร์สนับสนุนให้เต็มที่ไปเลยไม่หมดล้านอย่าเพิ่งกลับไม่หมดล้านอย่าเพิ่งกลับอืม เอาให้หมดล้านก่อนนะจ๊ะเงินเยอะเงินเยอะเปไปเยอะๆเลยจ้ะเปไปเยอะๆโอ้ยเขาสบายแล้วอืม โอ้ยหวานหมูกูละหวานหมูกูละกูไม่ต้องทำอะไรแล้วโอ้ยแค่นั่งพูดถึงอีแจ๊ะแค่เล่นงานอีแจ๊ะนิดๆหน่อยๆกูก็ได้เงินแล้วอ่ะโอ้ย เออ เงินเยอะใช่ไหมล่ะ เอาเลยสิหวานปากกับหวานปากโอ้ยเงินเข้ากระเป๋าหนอกๆเป็นหมื่นๆเป็นหมื่นๆขายของก็ขายได้โอ้ย เอฟ ซี ก็ได้ก็มันก็เหมือนกันแหละนะช่วงที่แม่น้องได้อะก็แบบนี้แหละจะบอกให้ก็แบบนี้แหละเอาเลยเอาเลย ก็ไม่ต่างกันอะไรหรอกจ้าก็เหมือนกับครั้งที่ไปทุ่มให้กับอีดำแจ๊ะนั่นแหละจ้าทุ่มจังเลยเดี๋ยวพี่จะกลับไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะ เออ ทุ่มไปสิจ้าหาเงินเยอะๆจ้าหาเงินเยอะๆนะจ้าหาเงินไปเยอะๆจ้าอืม เงินผัวยังมีอีกเงินผัวยังมีอีกหาเยอะๆคนรวยจะไปกลัวอะไรเลยนะพี่ๆเนาะเออเปย์แค่สามสี่หมื่นยังไม่หมดล้าน หมดการไม่เหลือความนับถือที่เขาเคยทำตัวเองแท้ๆเพราะความอยากเอาชนะใช่ค่ะตามสบายเลยเราก็นั่งยิ้มไปเลยค่ะนั่งยิ้มไปเลยจะไม่ต้องไปเดือดร้อนนะจ๊ะเพราะพวกเราไม่ได้เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนก็คือคนที่เขาเสียตังค่ะทุกคนเออคนที่เขาเสียตังค์เยอะๆก็ให้เขาเสียไปเขารวยเขาก็ให้เขาเสียไป เขาอยากจะเป็นสายเปย์ก็ให้เขาเปย์ไปนะจ๊ะ เงินของเขาเราไปยุ่ง เดี๋ยวจะหาว่าเราไปยุ่งเงินของกูมึงมายุ่งอะไรด้วยโอ้ไม่มีใครยุ่งหรอกค่ะเอาเลยกูเชียร์กูเชียร์กูเชียร์ เอาที่เธอสบายใจพี่แนนสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ แน่จริงให้ไปเรื่อยๆอย่าหยุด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 